สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง GEEJI FORD JEEDJAD ค่ะ แล้วก็วันนี้ค่ะจี้มีรถที่จะมารีวิวให้ลูกค้าได้ดูกันอีกแล้วนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถครอบครัวนะคะ 7 ที่นั่งเอาไว้ใช้งานทั้งในเมืองหรือบางครั้งนะคะ อาจจะออกไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ เอาไว้ลุยป่าเนี่ยจี้ก็มีรถครอบครัวรุ่นนี้เลยค่ะ Ford Everest titanium Bi-Turbo ค่ะ ตัวนี้เป็นสี Crystal Blue นะคะ เดี๋ยวจี้จะพาทุกๆคนไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะว่ารูปโฉมของปี 2021 เป็นแบบไหนนะคะ แต่ว่าก่อนจะไปดูจี้รีวิวฝากกดติดตามช่องให้กับ จีจี้ฟอร์ดจี๊ดจ๊าดด้วยนะคะ ไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะจี้ก็ยืนอยู่กับ Ford Everest titanium Bi-Turbo แล้วนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,000 ค่ะ ความแรงอยู่ที่ 213 แรงม้านะคะ แล้วก็แรงบิดนะคะอยู่ที่ 500 นิวตันเมตร ตัวนี้เป็น 4x4 Bi-Turbo นะคะ เป็นเทอร์โบคู่นะคะ เพราะฉะนั้นอัตราการเร่งเวลาที่ลูกค้าเปลี่ยนเกียร์น่ะไหลลื่น smooth อย่างแน่นอนนะคะ ตัวนี้เครื่องไม่ตก แล้วก็ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ อัตโนมัติ 10 speed นะคะสำหรับคันนี้ ราคาตัวนี้นะคะอยู่ที่ 1,790,000 กับ 9,000 บาท แต่ถ้าเกิดลูกค้าอยากจะได้เป็นสี Crystal Blue นะคะ กับสีขาวมุกเพิ่มอีก 10,000 บาทนะคะ แล้วก็คันที่จี้รีวิวคันนี้เป็นสี Crystal Blue ค่ะ เดี๋ยวลูกค้ามาดูใกล้ๆเลยนะคะ ว่าสี Crystal Blue เนี่ยเป็นแบบไหนนะคะ จะสวยมากๆนะคะ ลูกค้าสำหรับตัวสี Crystal Blue เนี่ยเวลาที่โดนแสงเนี่ยสีจะออกแบบเป็นคริสตัลนะคะ เป็นสีน้ำเงินเข้มๆนะคะสำหรับปีนี้โฉมปีนี้นะคะออปชันที่มีมาให้สำหรับด้านหน้า ตัวโช้คอัพฝากระโปรงมีมาให้กับลูกค้าเลยนะคะ เดี๋ยวจี้จะสาธิตให้ดูนะคะ การเปิดฝากระโปรงจะเป็นแบบไหนง่ายมากๆเลยสำหรับสาวๆตัวเล็กๆนะคะ นี่ ดันขึ้นแค่นี้เองนะคะสำหรับโช้คอัพฝากระโปรง แล้วก็พิเศษค่ะตัวนี้จะมีแผ่นซับเสียงมาให้ตัวนี้นะคะ แผ่นกันความร้อนตัวนี้จะช่วยให้ห้องโดยสารของเราเนี่ยเงียบมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็สำหรับตัวกระจังหน้าค่ะสำหรับโฉมปี 2021 นะคะ ตัวกระจังหน้าด้านในเนี่ยจะเป็นกระจังหน้าสีกาไฟนะคะ แล้วก็ยังคงความเรียบหรูโดยตัวกรอบเนี่ยจะเป็นสีโครเมียมนะคะสำหรับโฉมปี 2021 เนี่ยจะมีตัวอะคริลิกเอเวอเรสต์ตรงฝากระโปรงมาให้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นสีโครเมียมนะคะ เป็นสีเงินตรงนี้นะคะทำให้รถดูหรูหรามากยิ่งขึ้น แล้วก็สำหรับตัวด้านล่างนะคะ ตัวกันชนตัวนี้ ตัวกันชนยังคงความหรูหราให้เข้ากับตัวกระจังหน้าก็คือจะเป็นสีเงินนะคะ สีบรอนซ์เงินอยู่ แล้วก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้กับลูกค้านะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะมีระบบ Adaptive Cruise Control นะคะ ก็คือระบบเบรกแบบรักษาระยะห่างนะคะสำหรับคันนี้ แล้วก็มีระบบตรวจจับคนเดินข้ามถนนให้ด้วยนะคะ แล้วก็ต่อไปเราจะไปดูที่ตัวไฟนะคะ ไฟของรุ่นนี้จะพิเศษมากๆเลยค่ะลูกค้า เพราะว่าไฟเนี่ยจะเป็นแบบ Bi LED นะคะ มีไฟวิ่งกลางวันมาให้ด้วยก็คือตัว Daytime Running ตัวนี้นะคะ นี่ ไฟตัดหมอกมีมาให้เลยนะคะ เป็น 4x4 เครื่องยนต์ Bi-Turbo เฉพาะออปชันด้านหน้าก็ถือว่าจัดมาให้ค่อนข้างเต็มแล้วนะคะ จัดมาให้เต็มไม่ค่อนข้างเต็มเลย จัดมาให้เต็มเลยนะคะ ต่อมามาที่ตัวแม็กกับตัวยางนะคะ แม็กเนี่ยจะเป็นขนาด 20 นิ้วนะคะ แล้วก็ตัวยางที่ให้เนี่ยจะเป็นยางกู๊ดเยียร์นะคะ ลูกค้า แล้วก็ขนาดยางที่เราให้เนี่ยจะเป็นขนาด 265/50 R20 นะคะ ยางกู๊ดเยียร์นี่คือเกาะถนนอยู่แล้วนะคะ 4x4 พร้อมลุยแน่นอนไปลุยป่าได้เลยนะคะ ไปเที่ยวกันครอบครัวไปกางเต็นท์ไปปั่นจักรยานไปส่องนกตัวนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่างกับตัวด้านข้างค่ะพวกชุดแต่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวแก้มนะคะ หรือตัวครอบกระจกแล้วก็มือจับจะคงความหรูหราก็คือจะเป็นสีโครเมียมให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ Bi-Turbo ตรงแก้มตรงนี้นะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ ตัวไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงกระจกมองข้าง และเป็น 4x4 ยิ่งต้องเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้า เพราะว่ามีไฟส่องกระบะด้านข้างให้กับลูกค้าด้วย เวลาลงรถนะคะ เวลาตอนกลางคืน เปิดประตูปุ๊บไฟตรงนี้ก็จะติด ป้องกันอะไรคะ ป้องกันสัตว์มีพิษหรือพวกหนามหรือเศษแก้วนะคะ อาจจะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุได้ด้วยนะคะ ก็ อำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าตรงนี้ เดี๋ยวจี้พาดูรอบๆคันก่อนเลยนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ตัวราวหลังคาที่ตกแต่งมาเนี่ยจะเป็นราวหลังคาแบบสีบรอนซ์เงินนะคะ นี่มากับตัวรถเลย มาที่ออปชันด้านท้ายกันนะคะสำหรับออปชันด้านท้ายเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ถอยมาให้ทั้งหมด 4 จุดนะคะ ลูกค้าใช้งานควบคู่กับกล้องมองถอยเราด้านหลังนะคะ มีกล้องมาให้นะคะ ตัวนี้ ระบบฝาท้ายแฮนด์ฟรีนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้จี้มีรีวิวแล้วนะคะ ลูกค้าสามารถตามไปดูในอีกอันนึงค่ะ เดี๋ยวจี้จะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะสำหรับวิธีการใช้ระบบฝาท้ายแฮนด์ฟรีนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะไปดูภายในพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับภายในนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ตัวกระจกมองหลัง เราจะเริ่มกันที่ด้านบนก่อนนะคะสำหรับตัวกระจกมองหลังเนี่ยจะเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัตินะคะ แล้วก็จะมีช่องต่อ USB นะคะ ไว้สำหรับต่อกล้องนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการจะต่อกล้อง เดี๋ยวจี้จะถ่ายให้ดู ต่อมาก็จะเป็นตัวคอนโซลค่ะสำหรับตัวคอนโซลรุ่นนี้นะคะ ก็จะหุ้มหนังสีดำนะคะ แล้วก็เดินด้ายคู่เป็นด้ายสีบรอนซ์นะคะ ก็จะมีลำโพงมาให้ถึง 8 ตัว เพราะฉะนั้นใครที่ชอบฟังเพลงนะคะ ยิ่งไปกันแบบครอบครัวเนี่ย ตัวนี้คือได้ฟังเสียงชัดเจนอย่างแน่นอน แล้วก็เครื่องเสียงเพราะมากๆเลยนะคะ ต่อมาก็จะมาที่ตัวหน้าจอนะคะสำหรับตัวหน้าจอนะคะ จะเป็นหน้าจอขนาด 8 นิ้วค่ะ ลูกค้ามาพร้อมกับระบบ Sync 3 นะคะ สามารถสั่งการด้วยเสียงเป็นภาษาไทยได้ กดวางสายรับสายเป็นภาษาไทยได้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ แล้วก็ระบบแอร์เนี่ยแยกซ้ายขวาให้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้แล้วก็ช่วงบริเวณด้านหน้าเนี่ยจะมีช่องต่อไฟนะคะ ขนาด 12 โวลต์แล้วก็ช่องต่อ USB ให้ทั้งหมด 2 จุดนะคะ แล้วก็ ปุ่มสตาร์ทจะเป็นแบบ Push Start ให้แล้วนะคะนี่ เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด แล้วก็รุ่นนี้เป็น 4x4 นะคะ ก็จะมีระบบ ช่วยขับขี่นะคะ ทั้งถนนลื่นนะคะ ถนนทรายเนี่ยพื้นต่างๆเนี่ยเราจะมีปรับโหมด 4 High และ 4 Low ให้เลยนะคะ เพราะตัวนี้เป็น 4x4 ต่อมาก็จะมากันที่ตัวพวงมาลัยค่ะสำหรับตัวพวงมาลัยนะคะ ก็จะหุ้มด้วยหนังสีดำนะคะ แล้วก็เย็บด้วยด้ายสีบรอนซ์เหมือนเดิมนะคะ Airbag รุ่นนี้มีให้ถึง 7 ลูก นี่คือความปลอดภัยของรุ่นนี้เลยนะคะ ระบบตรวจจับคนเดินข้ามถนน ระบบ Adaptive Cruise Control นะคะ มีระบบช่วยโทรฉุกเฉินให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ ESP ROM นะคะ ป้องกันการพลิกคว่ำควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว การออกตัวบนทางลาดชัน โอ้โห ถือว่าเอาไว้คลิปหน้า เดี๋ยวจี้จะมารีวิวเกี่ยวกับพวกออปชันต่างๆ ให้ดูกันอีกทีนึง เพราะว่าคลิปนี้อาจจะใช้เวลาค่อนข้างนานเนาะ เดี๋ยวดูเป็นรวมๆนะคะ ดูเป็นแบบออปชันไป แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยเป็นแบบ Bi LED เปิดปิดแบบอัตโนมัตินะคะ ลูกค้า ระบบตัดแสงกระจกมองหลังแบบอัตโนมัตินะคะ แล้วก็มาที่ตัวเบาะหนังค่ะ ต่อมามาที่เบาะหนัง สำหรับเบาะหนังรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นเบาะหนังสีดำเย็บด้วยด้ายสีบรอนซ์แล้วก็เบาะคู่หน้าเนี่ยจะเป็นไฟฟ้ามาให้เลย และที่สำคัญค่ะรุ่นนี้ 1,799,000 บาท มี panoramic moonroof มาให้กับลูกค้าด้วยด้านบนนะคะ นี่เดี๋ยวคราวหน้าจี้จะมาสาธิตการใช้งานให้ดูนะคะ เกี่ยวกับระบบต่างๆ แล้วก็จะมาพูดถึงเรื่องออปชันด้วย แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะพาให้ดูแบบรวมๆก่อนนะคะ สำหรับตัวคอนโซลกลางนะคะ ตรงนี้ก็จะมีที่ล็อกเด็กให้ ISOFIX ให้นะคะแอร์แยกซ้ายขวานะคะ สามารถปรับได้มีไฟเปิด สามารถเปิดไฟตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะ มาที่ตัว ช่องต่อไฟ ตัวนี้จะมีช่องต่อไฟบ้านให้กับลูกค้านะคะ 230 โวลต์นะคะ แล้วก็มีช่องแปลงไฟก็คือ 12 โวลต์ให้กับลูกค้าตรงนี้ แอร์สามารถปรับความหนาวความเย็นตรงนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ตัวเบาะ 3 นะคะ เบาะแถว 3 จะเป็นแบบพับไฟฟ้า คราวหน้าติดตามคลิปต่อไปของจีจี้นะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวการใช้งานให้ดูค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบฝาท้าย hands-free และคือออปชั่นต่างๆสำหรับคันนี้ว่าคุ้มหรือไม่นะคะ แล้วก็กับราคา 1,799,000 บาท เดี๋ยวขออนุญาตไปจบคลิปข้างหน้าแล้วกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะลูกค้าสำหรับ Everest Bi-Turbo นะคะที่จี้รีวิววันนี้สี Crystal Blue หวังว่าคงจะถูกใจลูกค้าหลาย ๆ คนนะคะ แล้วก็ออปชันเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะมาสาธิตการใช้งานให้ดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบฝาท้าย hands-free นะคะ ตรวจจับคนเดินข้ามถนน แล้วก็มีระบบช่วยจอดให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ออปชันถือว่าคุ้มมาก ๆ ในราคา 1,790,000 กับ 9,000 บาท อย่าลืมนะคะสี Crystal Blue กับสีมุก เพิ่มอีก 10,000 บาท ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายเลยค่ะ ที่ Ford Auto Nation บางกะดี จีจี้ Ford จี๊ดจ๊าดขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย